สวัสดีครับ สนใจหารถแบบผ่อน ลองคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถทรงหรูน่าใช้หนึ่งคันนะครับ คันนี้มือเดียวป้ายแดงนะครับ TOYOTA Camry ปี สองพันสาม นะครับ สองจุดสี่ ตัวท็อปสุดเลยนะครับ ออปชั่นจัดเต็มนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกพอมีนะครับ ในสำหรับคันนี้ ลองชมดูได้นะครับ เปิดมาที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ TOYOTA Camry ในสไตล์ที่หรูหราแล้วก็สมบูรณ์มากๆเลยนะครับนี้ไม่ติดเก๊สนะครับ สภาพสมบูรณ์เดิมบางโรงงานนะครับ สีดำโรงงานนะครับ จัดได้จัดเลยครับ ใครชอบสนใจมาชมไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับคันนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวจะชวนชมนะครับ ในส่วนของรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ได้รับความสนใจในระดับต้นๆเลยครับสำหรับช่องนี้เนื่องจากว่าออปชั่นของคันนี้รุ่นนี้ต้องบอกว่าครบสมบูรณ์มากๆนะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน มีจอ แล้วก็มีแอร์หลัง มีม่านหลังไฟฟ้านะครับ ระบบการลื่นไถลเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ ลองชมดูก่อนได้จะสวยถูกใจหรือเปล่านะครับ แอร์แบ็กสี่ลูกนะครับ อันนี้จัดได้จัดนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกพอมีความปลอดภัยสูงสุดครับ เอาไปสี่ใบเลยนะครับ ใครสนใจหาไว้ใช้งาน ลองชมลองพิจารณาดูได้นะครับสำหรับรถมือสอง ถ้าได้ทรงนี้คันนี้ใช้งานยาวๆครับ หรูหราแน่นอนนะครับ ขับไปไหนก็ดูดีมีระดับแน่นอนนะครับ ในสไตล์ที่ตอนออกมานะครับ ต้องมีถึงล้านห้าล้านหกนะครับ ตอนนี้เราจะซื้ออยู่แค่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครชอบสนใจโทรเจรจาต่อรองไปทดลองขับได้นะครับ อยู่ที่เมืองทองธานีนะครับ ใครสนใจจริงเน้นจบต่อรองเลยครับ แจ้งว่ามาจากช่อง YouTube นะครับ ได้ส่วนลดแน่นอน จัดไปนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบและกำลังมองหารถสไตล์หรูๆ เน้นใช้งาน Camry ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้ท่านได้นะครับเมื่อเทียบกับรถสมัยใหม่ที่ออกมาถ้าเราจะซื้อสัก สาม สี่แสน ห้าแสน หกแสน เรามาได้คันนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ครบเครื่องครบคัน เดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายแข็งแรงปลอดภัยในระดับต้นๆเลยนะครับ ต้องบอกว่ารุ่นนี้อึดทนถึกจริงๆครับ ระดับการกินน้ำมันก็ขึ้นอยู่กับความชอบและความพร้อมนะครับ สองจุดสี่ ก็กินน้ำมันระดับหนึ่งนะครับ คันนี้ไม่ติดเก๊สนะครับ ใครจะซื้อก็ตัดสินใจดีๆนะครับ เน้นว่าเอาเป็นรถคันที่สองที่สามนี่แจ่มเลยครับคันแรกเราก็ใช้ปกติ พอเราจะออกงานไปนู่นไปนี่ใช้คันนี้ครับ รับรองหรูหราดูดีครับ สำหรับสไตล์ผู้ใหญ่นะครับ รับรองไม่ควรพลาดนะครับ เอาติดก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับ เจอคันนี้เข้าไป รับรองถูกใจแน่นอนนะครับ ใครสนใจหาเอาไว้ใช้งาน ลองเทียบลองตัดสินใจดูนะครับ สมมุติเราจะซื้อรถสักคันหนึ่งเป็นคันที่สองหรือคันที่สาม แม้จะเป็นคันที่หนึ่งก็ดีนะครับ ใครชอบรุ่นนี้ต้องบอกว่าสมบูรณ์และน่าใช้มากๆนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกพอมีนะครับ ม่านหลังไฟฟ้า แอร์หลัง เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าเดินทางใกล้ไกลสะดวกสบาย ภายในกว้างขวางนั่งสบายนะครับ นิ่งๆเลยนะครับ ช่วงล่างถ้าเซ็ตดีๆ สมบูรณ์ไปไกลๆนี่เพลินเลยครับ ลองชมดูได้ตัดสินใจดูก่อนนะครับ สำหรับผมทำหน้าที่นำเสนอและชี้เป้า ชี้สภาพในเบื้องต้นนะครับ สมาชิกตัดสินใจ แล้วก็เตรียมความพร้อม ด้วยตัวเองนะครับ ไปทดลองตรวจสอบสภาพรถได้เลยนะครับ อยู่ที่เมืองทอง
ลองชมดูนะครับสำหรับผมทำหน้าที่ชี้เป้านำเสนอนะครับ
สมาชิกท่านใดที่อยู่ไกลๆนะครับก็ให้น้องเขาขับส่งได้เลยนะครับถึงบ้านท่าน
สมาชิกที่เน้นหารถสวยๆสภาพสมบูรณ์
พิจารณาตรวจสอบเช็คสภาพหน้าบ้านได้เลยนะครับ
ดูหรูเน้นประหยัด
ไม่ต้องกลับมาเองมาดูเองในกรุงเทพก็ได้นะครับ
คันนี้จัดให้ท่านได้นะครับ
ก็เสียเวลาเสียเงินเท่ากันครับลองชมดูได้
หน้าสวยๆหลังสวยๆติดแก๊สแอล
แบบนี้ท่านชอบและสนใจหรือไม่หาเอาไว้ใช้งาน
พี จีมานะครับข้างในก็ยังกว้างนะครับเข้าไปนอนได้หนึ่งคนเลยนะครับ
ลองพิจารณาดูนะครับคันนี้ถูกต้องกฎหมายทุกอย่างเอกสารพร้อมโอนหน้าเดิมหลังเดิมน็อตไม่ขยับนะครับ
ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับสมาชิกที่เน้นหารถทรงสวยๆ ดูสภาพงามๆเอาไว้ใช้งาน
งามๆแบบนี้หาดูหาชมยากครับเอาเป็นว่าถ้าใครสนใจชอบให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ
ลองไปเช็คไปตรวจสอบทดลองขับท่านจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นแน่นอนนะครับ
ตัวนี้เรือนไมล์สามสีนะครับ
สำหรับข้อมูลหาเพิ่มเติมได้ครับ
มีเขียวส้มฟ้านะครับ
ใน Camry ขับในแฟนเพจ Facebook นะครับ
ก็เลือกว่าจะใช้แบบไหนมีจอมาให้ครับสิ่งอำนวยความสะดวกพอมีครับจัดได้จัดนะครับ
เรื่องราวของการซ่อมบำรุงดูแลมีแน่นอนนะครับอะไรก็หาง่ายครับรุ่นนี้
ลองชมดูก่อนตัดสินใจดูได้นะครับ
คุ้มครับ ลองชมดูได้ขอบพระคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
สำหรับผมก็ยังคงหารถสวยๆมานำเสนอให้กับสมาชิกได้ดูได้ชมกันต่อไปนะครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับ Camry นะครับหรูหราแล้วก็น่าสนใจมากๆ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ หวังว่าเป็นอย่างยิ่งว่าช่องนี้จะช่วยเอื้ออำนวยให้สมาชิกทุกท่านได้เห็นรถสวยๆ มีโอกาสได้คัดได้เลือก แล้วก็เรียนรู้สภาพนะครับว่าราคานี้ประมาณนี้เขาขายกันเท่าไหร่ แล้วเราจะไปซื้อเนี่ยไม่จำเป็นต้องซื้อที่ช่องนี้ก็ได้นะครับ ซื้อที่อื่นที่ไหนก็ได้ที่สภาพมันดีเนี่ยราคาเขาเปิดมาแบบนี้เออเราโอเคไหมโอเค ราคาเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความชอบและความรู้สึกและก็ความรู้ด้วยนะครับ เมื่อเทียบสภาพเป็นเทียบปีเป็นเทียบราคาได้ ก็จะทำให้เราตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับการจะซื้อรถสักหนึ่งคันนะครับ แนะนำว่าถ้ามาทางมือสองนะครับสำหรับ Camry ก็เข้าไปศึกษาได้นะครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ Camry นะครับ มีคนรีวิวช่างที่ไหนมีอู่ที่ไหนเก่งท่านเข้าไปศึกษาได้เลยนะครับ ลองชมดูนะครับ ภาษีก็นู่นกลางปี หกห้า นะครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีโดนครับน็อตไม่ถอดไม่แกะครับ เอาไปใช้งานกันได้สภาพสวยๆแบบนี้ หาดูหาชมยากครับ ลองชมดูได้ เน้นว่าเอาไปใช้งานหรูๆนะครับ จัดไปเลยครับสำหรับผมขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะครับ สนใจให้โทรเลยนะครับ